บ่ได้เอาขากล้องมานำเลยถ่ายบ่
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ เราทำงานอยู่ที่อีซูซุ
ยืมตัวนี้ก่อนเลยบ่อาจารย์มีแบตบ่
โค้วยู่ฮะมอเตอร์ครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะครับ โดยช่องเถิง Channel ครับ ฝากแฟนคลับไปติดตามช่องเถิง
ครับ
Channel ด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ
ฝากช่องนะฝากช่องนะ
สวัสดีครับ ผมเถิง Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดเนี่ยก่อน
กด ฟักตะไคร้
ครับผม
อุปกรณ์ตะไคร้
ครับอุปกรณ์นะ อุปกรณ์เรา นี่ครับจัดเต็มครับ
เต็มครับ
พบกับพี่เอนุชากับนุ่นครับวันนี้
ใส่แบต
เราฟาปีนครับ
ใส่แบตเนาะภายในชาร์จแบต
ในมินิคอนเสิร์ตครับ
เมมทองข่อยเอามา
กำลังตั้งของครับ
เป็นสิแปลว่าอยู่ ว่าคุณมันบอกยาว ว่าคุณยาว
เป็นยังไงจ๊ะ
ยัง
เป็นไงครับมื้อนี้เดินทางไกล
แสบดากดิ
ขี้แตกวะ
รับ ขี้แตกกินส้มหลาย
เขาเริ่มเป็นชั่วโมงไงฮู้วะเริ่มเป็นชั่วโมง
บ่ โอ้ยบ่ฮู้เลย
บอกกับแฟนคลับในนี่เร็วๆ
บ่ฮู้เลยจาน <laughs> ไปฮู้จักโมง
โอ้สวยครับตอนนี้ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยว เราจะมา ไลฟ์สดกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร่นะครับ
เป็นไงครับกันฝนบ่ครับ
นะครับการทำงานครับ